การที่เราไปสรรหาฮอร์โมนต่างๆจากไม่ว่ายาวิตามินอาหารเสริมสมุนไพรต่างๆมากินมันจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเนื้องอกให้สูงขึ้นอีกค่ะไม่อยากเข้าวัยทองไม่อยากหมดประจำเดือนเลยต้องทำยังไงดีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะในบรรดาคำถามที่ได้รับการปรึกษาเข้ามานะคะคำถามหนึ่งที่ได้รับบ่อยมากจากคุณผู้หญิงนะคะนั่นก็คือไม่อยากเป็นวัยทองเลยค่ะไม่อยากมีอาการร้อนวูบวาบไม่อยากมดลูกแห้งอยากเป็นสาวไปนานๆอยากมีประจำเดือนไปนานๆต้องทำยังไงดีคะไปซื้อฮอร์โมนซื้อยาวิตามินอาหารเสริมอะไรมากินดีเพื่อจะได้มีประจำเดือนไปนานๆเป็นสาวไปนานๆมาฟังกันค่ะการที่เราอยากให้มีประจำเดือนไปนานๆอยากให้ประจำเดือนหมดช้าๆเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรกับร่างกายของเราบ้างโดยปกติธรรมชาติแล้วนะคะผู้หญิงเราจะเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนหรือที่เรียกว่าวัยทองเนี่ยในช่วงอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปีหรือโดยเฉลี่ยก็คือในช่วงอายุ ห้าสิบ ปีแต่ก็จะมีบางคนนะคะที่อายุ ห้าสิบห้า ปีไปแล้วเนี่ยก็ยังมีประจำเดือนอยู่เรียกผู้หญิงกลุ่มนี้นะคะว่าเป็นบุคคลที่มีประจำเดือนหมดช้าซึ่งภาวะที่หมดประจำเดือนช้ากว่าปกติเนี่ยนะคะเขาก็มีงานวิจัยนะคะมีการทำวิจัยกันนะคะว่าการที่มีประจำเดือนหมดช้าโดยเฉพาะเมื่ออายุ ห้าสิบห้า ปีไปแล้วเนี่ยประจำเดือนยังไม่หมดจะทำให้เกิดภาวะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งค่ะเช่นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกหรือมะเร็งเต้านมค่ะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงที่ประจำเดือนหมดช้าเนี่ยจะต้องเป็นมะเร็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะคะเพียงแต่ว่าจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งสูงขึ้นกว่าผู้หญิงที่หมดประจำเดือนในอายุปกติโดยเฉพาะในคนที่มีประวัติเป็นเนื้องอกอยู่แล้วหรือมีบุคคลในครอบครัวเป็นเนื้องอกเป็นมะเร็งอยู่แล้วก็จะยิ่งมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งสูงขึ้นถ้าหากว่าประจำเดือนหมดช้ากว่าอายุ ห้าสิบห้า ปีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ต้องบอกนะคะก็คือการที่ผู้หญิงเนี่ยหมดประจำเดือนในช่วงอายุประมาณ ห้าสิบ ปีหรือไม่เกิน ห้าสิบห้า ปีหรือเป็นวัยทองเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราไม่สามารถยื้อไว้ได้ค่ะธรรมชาติเขากำหนดมาแล้วค่ะว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่ผู้หญิงอายุนี้จะต้องหมดประจำเดือนค่ะและหลายๆคนนะคะไม่อยากหมดประจำเดือนไม่อยากเป็นวัยทองไปหายามากินบางคนเนี่ยก็ซื้อยาคุมมากินเพื่อให้มีประจำเดือนตามปกติบางคนก็ไปหาวิตามินอาหารเสริมสมุนไพรต่างๆที่ช่วยในการขับประจำเดือนช่วยให้มีประจำเดือนมากินซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ามันมีความเสี่ยงเยอะมากเพราะโดยปกติธรรมชาตินะคะในร่างกายของเราเนี่ยมันมีฮอร์โมนตามธรรมชาติที่ร่างกายสร้างอยู่แล้วแค่ฮอร์โมนที่ร่างกายของเราสร้างเองเนี่ยยังสามารถกระตุ้นให้อวัยวะต่างๆในร่างกายของเราเช่นมดลูกรังไข่เต้านมมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งหรือเนื้องอกได้อยู่แล้วค่ะการที่เราไปสรรหา ฮอร์โมนต่างๆจากไม่ว่ายาวิตามินอาหารเสริมสมุนไพรต่างๆมากินมันจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเนื้องอกให้สูงขึ้นอีกค่ะอันนี้แม่จ๋าพูดในกรณีสำหรับคนที่ไม่ได้มีข้อบ่งชี้ในการที่ต้องใช้ฮอร์โมนค่ะจะไม่เหมือนกับผู้หญิงที่เป็นวัยทองแล้วมีอาการรุนแรงมากซึ่งจำเป็นต้องได้รับฮอร์โมนทดแทนอันนี้มีข้อบ่งชี้แล้วมีความจำเป็นต้องใช้ซึ่งการใช้เนี่ยก็จะอยู่ในการควบคุมดูแลของแพทย์ค่ะ สรุปนะคะทำยังไงดีถ้าเราไม่อยากเป็นวัยทองไม่อยากหมดประจำเดือนอยากมีประจำเดือนไปนานๆอยากเป็นสาวไปนานๆคำตอบก็คือไม่มีอะไรที่จะสามารถต้านทานธรรมชาติได้ค่ะเพราะมันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติกำหนดมาแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมต่ออายุแล้วค่ะ สำหรับใครนะคะที่กลัวการเป็นวัยทองกลัวอาการร้อนวุบวาบกลัวการเป็นมนุษย์ป้าขี้เหวียงขี้วีนอารมณ์หงุดหงิดนอนไม่หลับกระสับกระส่ายไม่สุขสบายนะคะใช้ชีวิตไม่มีความสุขนะคะ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นวัยทองมันไม่ได้รุนแรงแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นค่ะแล้วอาการวัยทองที่เราเคยได้ยินกันมานะคะว่าจะต้องร้อนวูบวาบหงุดหงิดขี้เหวียงขี้วีนกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายเนี่ยมันไม่ได้มีอาการรุนแรงแบบนั้นทุกคนค่ะบางคนเนี่ยเป็นวัยทองยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะว่ามีอาการวัยทองแล้วประจำเดือนหมดแล้วยังไม่มีความรู้สึกไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยค่ะ แต่สำหรับใครที่ยังกลัวนะคะเรานะคะก็สามารถเตรียมตัวเพื่อรับมือกับอาการวัยทองได้ตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่ยังไม่หมดประจำเดือนค่ะและถ้าหากว่าเราเตรียมตัวดีเตรียมตัวมาพร้อมนะคะเมื่อเข้าสู่วัยทองเราก็จะไม่ต้องทนกับอาการวัยทองที่รุนแรงค่ะการเตรียมตัวในการเข้าสู่วัยทองนะคะนั่นก็คือการดูแลพฤติกรรมการใช้ชีวิตตามปกติของเราเนี่ยแหละค่ะ การรับประทานอาหารที่ดีรับประทานอาหารครบถ้วนทุกหมู่ในปริมาณที่เหมาะสมไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงออกกำลังกายสม่ำเสมอควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและที่สำคัญนะคะก็คือพยายามนอนหลับพักผ่อนให้เป็นเวลา เมื่อเรานะคะนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลา นาฬิกาชีวภาพในร่างกายของเรามันจะทำงานเป็นปกติมันจะจดจำว่าเวลานี้ควรเข้านอนแล้วเวลานี้ได้เวลาตื่นนอนแล้วเมื่อเข้าสู่วัยทองนะคะอาการนอนไม่หลับมันก็จะไม่รุนแรงค่ะเพราะนาฬิกาชีวภาพของเรามันจดจำไว้แล้วว่าเวลาไหนควรนอนเวลาไหนถึงเวลาต้องตื่นแล้วและการออกกำลังกายนะคะเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับผู้หญิงค่ะช่วยให้ฮอร์โมนของเราหลั่งเป็นปกติมากขึ้น ไม่ต้องเข้าสู่วัยทองหรอกค่ะผู้หญิงในวัยปกติหรือวัยสาวนี่แหละ ถ้ามีปัญหานอนไม่ค่อยหลับ ฮอร์โมนหลั่งไม่ค่อยปกติประจำเดือนมาไม่ปกติอารมณ์แปรปรวนง่ายคุณลองออกกำลังกายเป็นประจำดูนะคะเพราะการออกกำลังกายจะช่วยให้ฮอร์โมนต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยหลั่งเป็นปกติมากขึ้น และยังช่วยให้เรานอนหลับสบายอีกด้วยค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ที่มนุษย์ป้าส่วนใหญ่มักจะเป็นเมื่อเข้าสู่วัยทอง นั่นก็คืออารมณ์หงุดหงิดขี้เหวี่ยงขี้วีน อันนี้นะคะจะโทษแต่ฮอร์โมนอย่างเดียวก็ไม่ถูกค่ะ มันขึ้นอยู่กับการควบคุมอารมณ์จิตใจของเราด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ พยายามควบคุมจิตใจอารมณ์ของตัวเองนะคะ ทำจิตใจให้เบิกบาน แจ่มใส พยายามคิดในแง่บวก พยายามยิ้มกับทุกสิ่งค่ะ อย่าเห็นอะไรก็หงุดหงิดไปหมด ไม่อยากเป็นมนุษย์ป้าเมื่อเข้าสู่วัยทอง เริ่มดูแลตัวเองซะตั้งแต่วันนี้นะคะสาวๆ และในทางตรงกันข้ามนะคะ ถึงแม้ว่าคุณนะคะจะยังอายุน้อย ยังไม่ถึงวัยที่ควรจะเป็นวัยทอง แต่ถ้าหากว่าคุณดูแลสุขภาพไม่ดี ใช้ชีวิตแบบไม่ดูแลเลยนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะเป็นวัยทองก่อนวัยได้ค่ะ พฤติกรรมนะคะที่ทำให้เรานะคะเป็นวัยทองก่อนวัยก็ได้แก่ การทำงานหนัก พักผ่อนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอ มีความเครียดสะสม อ้วน ดื่มเหล้า สูบบุหรี่ เป็นโรคเรื้อรัง ก็สามารถทำให้เรานะคะเป็นวัยทองก่อนวัยได้ และหนึ่งพฤติกรรมเลยนะคะ ที่มีงานวิจัยนะคะ ว่าพฤติกรรมเนี้ย ยิ่งส่งเสริมทำให้เป็นวัยทองก่อนวัยค่ะ นั่นก็คือการสูบบุหรี่ เพราะในบุหรี่นะคะ มันจะมีสารนิโคตินที่ไปทำลายตัวของเซลล์รังไข่โดยตรงค่ะ แล้วก็ทำให้ฮอร์โมนเพศต่างๆ หรือว่าฮอร์โมนในสมองนะคะ ทำงานผิดปกติแปรปรวนไปหมดค่ะ บางรายงานนะคะ เขาบอกว่าผู้หญิงที่สูบบุหรี่วันละประมาณ ยี่สิบ มวน ติดต่อกันเป็นเวลานานเกิน สิบ ปีนะคะ มีโอกาสที่จะหมดประจำเดือนเร็วกว่าปกติ เป็นวัยทองก่อนวัยได้สูงมากๆค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งงานวิจัยนะคะ ที่เขาพบว่าคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ที่สูบบุหรี่ก็มีโอกาสที่จะทำให้ลูกที่คลอดออกมานะคะ มีภาวะวัยทองเร็วกว่าปกติด้วย และถ้าหากว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะ เป็นวัยทองแล้ว แต่ยังสูบบุหรี่อยู่ ก็จะยิ่งทำให้อาการวัยทองนั้นรุนแรงกว่าปกติ รู้สึกเหนื่อยง่าย รู้สึกร้อนวูบวาบมากขึ้น รู้สึกนอนไม่หลับมากกว่าปกติ สรุปก็คือการหมดประจำเดือน การเป็นวัยทอง มันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมชาติ เราไม่สามารถยื้อมันไว้ได้ค่ะแต่เราสามารถดูแลตัวเองให้เป็นวัยทองที่มีคุณภาพ เป็นมนุษย์ป้าวัยทองที่มีความสุข และเป็นที่รักของทุกคนใกล้ตัวได้ค่ะ ถ้าเราเตรียมตัวมาดีนะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แม่จ๋าก็ใกล้จะวัยทองแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย